สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีปีเก่าไม่ใช่ดิสวัสดีปีใหม่ก่อนเลยนะครับผม เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยมันก็ได้มีอีเวนต์ตรงนี้เข้ามาให้เราแลกกันแล้วนะครับ ผมก็แลกไปก่อนเลยละกันครบ9ดาวที่แน่ๆต้องแลกอยู่แล้วนะครับ แล้วผมก็ขออนุญาตแลกตั๋วอีกสักนิดนึงละกันนะครับ จะได้มีตั๋วไปเปิดนะครับเนี่ยผมก็ทำเล็ม9ดาวแม็กอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลย แลก แล้วก็ยัดเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้มันไม่ใช่วันตีบวกอะเนาะ มันก็อาจจะยัดนานนิดนึงนะทุกคน นี่ผม โอ้ ใส่ไปแล้วนี่ โอ้โห วันนี้วันอะไรพฤหัส รอพรุ่งนี้ดีไหมเนี่ย Ranger ผมจะหมดคลังเอาอะดิ โห เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันนะ ปึ๊บ อ๋อ มันให้มาเป็นถุงกาชาเลยเหรอ อ๋อ เจ้าของเขายังไม่อันนั้น โอเค ผมก็เปิดเลยไง ขอโสมแล้วกันนะ ไอดีบากิถ้าได้โสมมาก็ทำแม็กได้เลยนะ เออฮือ อือฮือ หมดตูด ไม่เป็นไร <laughs> เรียกว่าไงนะ คลิปหลักของเราวันนี้ก็คือการทำเล็มแม็กอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นก็ โฟกัสไปที่เล็มนะครับ เดี๋ยวขอมาดูก่อนว่า อ๋อ ผมตีศักยภาพ 1,500 แล้วนี่ ก็คือค่อนข้างตันแล้วนะครับ แน่ต้อง ตัดมาตอนที่ผมตีบวกเล็มแม็กแล้วนะครับ ถ้าผมตัดเล็มไป แต่ว่าถ้าผมไปอยู่ทีมแรก มันก็จะสวยไปอีกแบบนะ โห ผมจะตีบวกไงเนี่ย ไป แล้วผมก็ได้ทำการตีบวกเล็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สาเหตุที่ผมตีบวกเล็มเนี่ยเป็น9ดาวคือ เรื่องของเกียร์เลยนะ คือเกียร์ตัวอื่นๆเนี่ยทุกคนดูนะครับ คือมันยังไม่สุดเท่าเล็มนะ เนี่ย ตัวอื่นๆเนี่ยคือยังเห็นไหม อันนี้ก็ยังเป็นเกียร์ฟรี อันนี้ก็ยังเป็นเกียร์ฟรีอย่างเงี้ย อันนี้ก็แบบว่า เกียร์ยังไม่ได้สุดเท่าเล็มอะนะครับ เนี่ยตัวอื่นๆนะครับ เนี่ยคือเล็มนี่คือผมใส่ให้แบบว่าโคตรสุดนะครับ มีเจาะทักษะ มีโดนแน่นอนนะครับ แล้วก็ มีอัปเกรดธาตุนะครับผม คือบอกเลยว่า ลั่นๆนะครับ ลั่นๆมากๆนะครับตอนนี้นะครับ cooldown อยู่ที่ 3.5 นะครับ แต่ว่า ซึ่งไอช่องหน้าเนี่ยผมยังไม่มี ที่เป็นของธาตุน้ำนะ ก็เลยยังไม่ได้ใส่ของธาตุน้ำให้นะครับ มีแต่ของธาตุไฟ นะครับ แล้ว 8 ดาวเนี่ยเพิ่มอัตราการหลบทักษะเนี่ย คือ ยังไม่ค่อยเจอตัวไหนที่มันเหมาะๆนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ใส่ นะครับผม ที่จริงเจอเนี่ยบาวยมมีนะครับ แต่ว่า คือ มันเป็นสายแท้งไง ถ้าผมไปใส่อันนี้มันก็จะบางเกินไปนะครับ ส่วนคนกินก็ไม่มีนะครับ แล้วรีวายก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ นี่นะไม่มีนะ ก็เลยใส่เป็นแบบนี้ไปละกันนะครับผม ใส่เกียร์8ดาวไป แต่ว่าไม่ได้ออฟนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ gameplay กันดีกว่าว่าเลมเนี่ยมันโหดขึ้นขนาดไหนนะเดี๋ยวดูเตรียมตั้งรับสิ มันก็ต้องมีชนะมั่งนะครับ ตอนนี้คือ 9 ดาวผม max หลายตัวแล้วนะครับ กบ 9 ดาวเนี่ยเขาแจกเยอะนะ ถ้าทุกคนไม่รีบจริงๆก็รอ เขาแจกก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะตีทีมนี้ให้ดูแล้วกัน เพราะว่าผมมีการบินด้วยนะครับ ขออนุญาตเมมเลยละกันนะครับ ปึ๊บ นี่เลมก็จะรี cooldown เร็วมากนะครับ แล้วก็พัดสวนเลยนะครับ เราแช่เลยละกันนะครับ auto เลย บินดุน่าจะมาไม่ไหวหรอก ผมบอกเลยว่าเจอบอสนี่น่าจะเหนื่อยอยู่ ถ้าไม่โหแล้วนี่ไม่มีไอ เขาเรียกว่าไงดื้อด้านด้วยเรียบร้อย แต่หลังจากที่ผมลองเนี่ยคือ max คือเห็นความแตกต่างชัดเจนมากนะครับ กับไม่ max นะครับ 9 ดาว max นี่คือแบบโอ้โหโหดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ว่านี่เขาอยู่เพชร1เลยเหรอเนี่ย งั้นขอนวดหน่อยละกันนะครับ ทีมอย่างนี้อยู่เพชร1เลยเหรอ ตัวผมนวดหน่อย ผมบอกเลยว่าโดนรับน้องเลยไป หรือผมจะโดนวะ โอ้ย ผมมั่นใจว่าเกียร์ผมไม่แพ้เนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โหผมโดนว่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ทำไมทีมเหมือนไม่มีอะไรแต่เขาใช้แค่4ตัวเองนะ นี่ผมไม่ไหวเลยเหรอ ตัวก็9ดาวไม่ใช่จะแม็กนะ ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ โหแต่ถึงต่อให้เป็นเกียร์แบบนี้นะ คิดว่าไม่น่าไหวกับทีมผมอยู่ดีนะโหถ้าเมื่อกี้ผมไม่กด auto ภาพจะเปลี่ยนไหม โอ้โห เกียร์ดีจริงแต่ว่าคือตัวแค่นี้มันไม่น่าไหวนะ กับทีมผมอะ โอ้โห ไม่ใช่แล้ว ไม่กด auto แล้วมา ไม่ได้กดได้แล้ว โอ้โห ไม่ใช่แล้ว โอ้โห ไหวอยู่ไหวอยู่ คูดาวไว้อยู่คูดาวไว้อยู่ ชิวชิวอย่างนี้ชิว เอเลนโดดพังเอเลนโดดพัง เอเลนนี่ผมทำมานานแล้วเนี่ยแม็กเนี่ย เธอยังได้ใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ9ดาวตัวแรกของ ID น่าจะเป็นเอเลนนี่แหละนะ ตัวต่อไปที่น่าจะทำแม็กน่าจะ ดูอีกทีแล้วกัน ตอนนี้คือน่าจะต้องเก็บกบ9ดาวแล้ว เป็นไง โอ้โห เกือบเหลือง น่าจะไหวอยู่ โอ้เมื่อกี้ถ้าผมไม่ไปแพ้ ออโต้เอาออกก่อนเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห อะไรก็ไม่รู้ครับตอนนี้ สวยเรียบร้อยหลับหมด ว่าผมควรจะหาตัวชนธาตุไม้ เอ๊ะต้องมีเอเลนแล้วนี่หว่า ว่าผมใส่เกียร์ชนไม่พอ แค่ต้องมีธนูอะ แต่ผมไปใส่เป็นไอโดแน่น ไม่ใช่โดแน่นอนดิ ผมใส่เป็น damage นะ แล้วออฟเลือดออฟเลือดดีปะ เดี๋ยวไปดูดีกว่า ผมไปดูดิ ผมจำได้ผมเลือกเป็นต้า skill ปะ ต้า skill น่าจะดีกว่าเลือดปะ ลองดูอ่ะเลือดอะ ผมใช้ดาวกระจายไคโอเลยนะเนี่ย <laughs> เผื่อจะดีขึ้นนะ ที่ผมเลือกเป็นต้า skill นะ ลองเลือดดู ที่จริงถ้าเอาลด cooldown ก็จะดีกว่าแหละ แต่ว่ามันบางเกินนะ ผมเคยลองละ มันเปลืองแร่แล้วมันออกมาตายอย่างเดียวเลย ก็เลยแบบว่า ใส่ต้า skill ไปนะ แต่ถ้าไม่ใส่ต้า skill นี่จะไหวไหมเนี่ย นี่ถ้าเกียร์ดีกว่านี้ก็น่าจะดีอะ แต่เกียร์มันมีแค่นี้แหละ โอเคมา ในชีวิตแล้วมา นี่เป็นแบบว่าต้า skill ลดความเสียหายเลยนะ ถ้าช่องท้ายเป็นต้า skill หลบ skill ลดแร่นะ ไปลุยดีกว่า ลุย แต่ดีเจอตึงๆนะ โหยตานะ ไม่น่าแพ้ต่อให้เป็นเกียร์งั้นก็ไม่น่าแพ้ใช้5ตัว รอเขาพัดก่อน รอเขาพัดเดี๋ยวผมค่อยแช่ ไหวไหวไหว นี่ไงที่ผมรอ ไหว ไหวเลย ไหวกี่โมง โอ้โห โอ้โห กูแตก โอ้โห ทำไมลีกนี้มันตึงยังอ่ะ เพชรหนึ่งเนี่ย โอ้โห บ้าไปแล้ว โอ้โห บ้าจัดเลย โอ้โห โอ้โห ดูดี โอ้โห แต่ละทีม โอ้โห มีเกียร์วิ่งด้วยเหรอ เราต้องรอเลย เพิ่มโอกาสไหมเนี่ย โอ้ เกียร์คริสต์มาสไปแล้ว ไปรับ โอ้โห เกียร์คริสต์มาสก็ไปแล้วด้วย นี่ว่าเป็นเรื่อง แต่ผมน่าจะได้อีกประมาณ นี่ผมจะมีอันนี้อยู่ 120เหรอ ผมจบลีกผมก็ได้อีก160ก็น่าจะได้300ผมเก็บดีกว่า เดี๋ยวไปเดือนหน้าดีกว่าทุกคน เดือนนี้ รอไปเปิดเดือนหน้าจะดีกว่าปะ แต่เกียร์นี้เป็นของไหวพริบหรอ ผมจะใส่ให้ตัวอะไร ถ้าผมจะเอามาใส่ เออ นั่นน่ะดิ เออ ใส่ให้เอเลน ไม่ใช่ดิ รูเดียส เอเลนอะไรล่ะ เอ้ย ไอ้นี่ก็น่าเปิด ปิดลีก มีสิทธิ์เจอกัน แต่มันไม่ออกหรอกมั้ง ถ้าออกนี่เกิดเลยนะ ให้รูเดียสเนี่ย โอ้โห ของแท้แท้หวาเลยนะ รถทูดาวเกรดท่า ตอนนี้ก็เริ่มอัพรถแร่รถแร่ โอ้โห ดีจัด ต้องมีอ่ะ เอามาใส่ให้รูพี่รูเดียส โอ้แต่มันทำให้ศัตรูชะงักไม่ใช่ใบ ที่จริงควรใส่สล็อตแหละ แต่ไม่มี ไม่เป็นไร โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตไอดีอัพเลมผม โอ้โห ตันแล้วนะครับในที่สุด นะ ตัวที่แบบใช้มานานมาก แต่ก็ยังไม่ทำแม็กสักที ในที่สุดผมก็ตัดสินใจทำแม็กเลยละกันนะครับ คิดว่าคงจะใช้ยาวๆเลยนะครับ ไม่น่าจะแบบว่าออกทีมนะ ถ้าเปลี่ยนก็คงจะเปลี่ยนพวกตัวไม่แม็กนี่แหละนะครับ ตัวที่แม็กนี่ผมส่วนใหญ่ผมจะไม่เปลี่ยนออกนะ ใช้ไปอย่างนี้แหละนะครับ โอเคทุกคน ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์หน่อยละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ